สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นข่าวด่วนนิดนึงเนาะทันทีที่มีได้ทราบข่าวนะคะเราก็ นำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สืบเนื่องมาจากคุณแน่งน้อยอัศวกิติกรเป็นประธานศูนย์ช่วยเหลือหรือเรียกกันสั้นๆนะคะว่าสชอ.เป็นผู้กล่าวหา ในวันที่ 25 มกราคม ปีพ.ศ. 2564 ว่าไม้ระยองเนี่ยได้ โพสต์ข้อความผ่านทางด้าน Facebook นะคะโดยเป็นราษฎรศาลแล้วก็ทวงถามไปถึงกษัตริย์โดยคดีนี้นะคะจะเคียงคู่กับทางคุณลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสสของพรรคก้าวไกลนะคะมีการโพสต์ราษฎรศาล โดยได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในมาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะคะมาตรา 14 วงเล็บ 3 โดยมีการระบุเอาไว้ว่า ไม้ระยองนะคะได้โพสต์ข้อความโดยตั้งคำถามว่า คุณคิดว่าคุณยืนบนซากปรักหักพังของประชาธิปไตยหรือศพของประชาชนแล้วคุณจะสง่างามหรอแล้วก็ตามท้ายด้วยแฮชแท็กนะคะประชาศาลแฮชแท็กปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วก็ในวงเล็บนะคะของศูนย์ทนายเนี่ยเขามีการวงเล็บต่อท้ายว่าระบุชื่อของรัชกาลที่ 10 ลงไปด้วย จากการบอกเล่าของศูนย์ทนายความนะคะก็คืออันนี้คือเป็นปฐมบท และในวันนี้นะคะ 28 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกานะคะศาลอาญาก็จะมีการนัดฟังคำพิพากษาซึ่งก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าทีนี้มันมีข่าวออกมาว่า ออกหมายจับไม้ระยองแล้วก็ปรับ นายประกัน 9.5 หมื่นบาทเพราะว่าไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาในช่วงเช้า สันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีการหลบหนีออกไปแล้วดังนั้นเนี่ยทางศาลจึงได้แจ้งว่าจะมีการนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ โดยทางศาลได้ระบุว่า ข้อความดังกล่าวเนี่ยที่ไม้ได้มีการโพสต์ถามนะคะว่าคุณคิดว่า คุณยืนบนซากปรักหักพังของประชาธิปไตยหรือศพของประชาชนนั้นคุณจะสง่างามหรอ ข้อความดังกล่าวนั้นถือได้ว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 ให้เกิดความเสื่อมเสียพระเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงทรงถูกดูหมิ่นเกลียดชังอันเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายของพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งถือได้ว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยการโพสต์ของไม้ระยองทำให้บุคคลทั่วไป ที่ได้พบเห็นแล้วก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นแชร์ข้อความจะเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ต่อมาในวันที่ 25 มกราคม ปีพ.ศ. 2563 พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาให้จำเลยนั้นมารับทราบแล้วก็ทำการสอบสวน ปรากฏว่าจำเลยได้ให้การปฏิเสธ เหตุนั้นได้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดพิษณุโลก และท้องที่อื่นทั่วราชอาณาจักรซึ่งมีความเกี่ยวพันกัน อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลานัดปรากฏว่าไมค์ระยองและทนายความไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษามีเพียงแค่นายประกันนั้นมาศาลซึ่งได้แถลงต่อศาลว่าไม่สามารถที่จะติดต่อจำเลยได้ ขณะเดียวกันก็มีนายเอกชัยหงส์กังวานนักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองแล้วก็นายนพสินหรือว่าสายน้ำกับคนใกล้ชิดจำนวนหนึ่งมารอให้กำลังใจแล้วก็ติดตามคดี ศาลได้พิเคราะห์แล้วว่าจำเลยได้นัดฟังคำพิพากษาในวันนี้ทราบดีแต่ไม่มาศาลโดยไม่ได้แจ้งเหตุขัดข้องเชื่อว่ามีการ หลบหนีไปเรียบร้อยแล้วจึงได้ออกหมายจับและริบหลักประกันเต็มจำนวนทั้งหมด 9.5 หมื่นบาทด้วยโดยนัดฟังคำพิพากษาครั้งหนึ่งในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เวลา 9:30 น.ย้อนกลับมาดูในภาพรวมของการสืบพยาน คดีนี้มีการสืบพยานโจทก์แล้วก็พยานจำเลยไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมแล้วก็ 1 กันยาในปี 66 แล้วก็ 31 มกราคมในปี 67 โดยฝ่ายโจทก์ได้นำพยานเข้าสืบทั้งสิ้น 7 ปากส่วนฝ่ายจำเลยได้นำพยานเข้าสืบ 1 ปากได้แก่จำเลยซึ่งอ้างตนว่าเป็นพยาน โดยไมค์ระยองนะคะได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา แล้วก็รับว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของ Facebook แล้วก็โพสต์ข้อความตามที่ได้ฟ้องจริงแต่มีข้อต่อสู้ขึ้นมาว่าโพสต์ของตัวเองนั้นมีลักษณะเป็นการตั้งคำถามไม่ได้มีการยืนยันถึงข้อเท็จจริงแต่อย่างใดจึงไม่ได้เข้าถึงองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 112 นอกจากนี้จำเลยไม่ได้มีเจตนาในการใส่ร้ายรัชกาลที่ 10 แต่ต้องการที่จะตั้งคำถามถึงสถานการณ์ในตอนนั้นที่รัฐกับประชาชนมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงโดยถามว่าพระมหากษัตริย์นั้นจะมีบทบาทในการเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรและในข้อความก็ไม่ได้มีคำด่าหรือว่าไม่ได้มีคำหยาบคายแต่อย่างใด ส่วนใน ข้อความของคุณแน่งน้อยนะคะได้ระบุว่า สิ่งที่ไมค์ระยองเนี่ยโพสต์เป็นการหมิ่นพระเกียรติของรัชกาลที่ 10 และรับว่ากลุ่มของจำเลยมีความเคลื่อนไหวที่เป็นปฏิบัติกับกลุ่มของตนซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราพูดกันมานานแล้วนะว่ามันก็เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งกันเนี่ยแหละในเมื่อเราไม่ชอบเขานะเพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ไปโฟกัสว่าเขาตั้งคำถามไม่ได้มีการกล่าวหาหรือว่าไม่ได้มีการใช้คำหยาบคายแต่ว่าเนื่องด้วยสชอ.นะคะก็เป็นกลุ่มที่ขึ้นมาปกป้องสถาบันแล้วคุณแน่งน้อยเนี่ยก็เคยมีคดีหรือว่า ในกรณีของการกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มประชาธิปไตยพอมีจังหวะตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าสามารถที่จะนำไปแจ้งความแล้วเราก็เคยพูดมาแล้วเนาะในมาตรา112เนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยสุ่มเสี่ยงก็คือเจ้าพนักงานเนี่ยเขาก็เกรงกลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่รับแจ้งนะคะก็อาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าการพิจารณาหรือว่าการตัดสินในกรณีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าศาลเนี่ยก็จะบอกว่าศาลเนี่ยก็อยู่ใต้พระปรมาภิไธยเพราะฉะนั้นการตัดสินอะไรก็ตามเนี่ยก็จะ ยึดโยงอยู่กับพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะก็คือจะล่วงละเมิดไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมีการสั่งฟ้องนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นศาลที่อาจจะไม่กล้ายืนหยัดหรือว่ายืนยันถึงข้อเท็จจริงตามหลักกฎหมายนะก็อาจจะคล้อยตามนะคะก็คือสมมตินะนี่ไม่แค่สมมติว่าศาลเนี่ยเขา โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความโอนเอียงไปทางปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยกับการที่เขาจะรู้สึกชิงชังไม้ระยองนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ายังไงผิดแน่ๆนะคะหรือว่าเจตนาคุณไม่บริสุทธิ์หรือว่าคุณเนี่ย จับจ้วงถูกไหมคะแต่ทีนี้มี่ถามนิดนึงถ้าสมมติว่าศาลมีความเป็นกลางว่าถ้าตีความจริงๆแล้วเนี่ยเขาเพียงแค่ตั้งคำถามแค่นั้นเอง ยังไม่ได้มีการกล่าวหาอะไรเลยก็คือเหมือนที่ไม้ระยองได้พูดแหละว่าในเมื่อมันมีความขัดแย้งตรงนั้นเนี่ยตลอดเวลาที่เราเคยศึกษาย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าในหลวงเนี่ยก็จะทรงออกมาห้ามทัพหรือว่าออกมาให้ข้อคิดกับพวกบรรดาผู้มีอำนาจนะคะในอดีตที่ผ่านมา แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ได้ชื่นชมนะคะว่าท่านเนี่ยออกมาช่วยเหลือออกมาเพื่อความสงบของประชาชนทีนี้มี่ก็เลยมองไงว่าในสิ่งที่ไม้ยองเนี่ยเขากำลังมองก็คือเหมือนกับเป็นการตั้งคำถามว่าท่านจะไม่ลงมาช่วยเลยหรือว่าท่านเนี่ยคิดว่าอย่างไรจะต้องออกมาห้ามทัพไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าเห็นไหมคะพอมาตรา112เนี่ยมันเป็นอะไรที่อ่อนไหวแล้วก็หลายๆคนก็กลัวมันก็เลยทำให้เป็นการ ป้องกันตัวเองด้วยการที่ว่าสั่งดำเนินคดีสั่งฟ้องพิพากษาไปเลยนะคะนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในสิ่งที่มีอธิบาย ต่อมามาดูในเคสของคุณนพคุณทองถิ่นซึ่งเป็นกลุ่มสปปส.เหมือนกันได้ขึ้นเป็นพยานนะก็ได้ระบุว่าส่วนแรกของการโพสต์เนี่ยถือว่าเป็นประโยคคำถามและรับว่าข้อความนั้นก็ไม่ได้ยืนยันถึงข้อเท็จจริง แต่มีการจูงใจให้ผู้อ่านได้เข้าใจว่ารัชกาลที่ 10 นั้นอยู่เบื้องหลังบนซากศพและก็ซากปรักหักพังของประชาธิปไตย คุณนพคุณนะคะก็เป็นอีกท่านหนึ่งเนาะที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการขึ้นเป็นพยานให้การอยู่เสมอๆนะคะ ในเคสนี้เห็นไหมคะว่าระดับของความตีความหรือว่าระดับของความให้ความเห็นเนี่ยมันก็ต่างกันเห็นไหมคะว่าคุณนพคุณเนี่ยก็ยังมีส่วนในการแบ่งรับแบ่งสู้เนาะว่าใช่มันเป็นการโพสต์ ในการถามนะแล้วก็ไม่ได้ยืนยันถึงข้อเท็จจริงแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในช่วงท้ายก็คือคุณนพคุณก็จะบอกนะว่าแต่มันเป็นการจงใจหรือเปล่านะคะในการที่คุณตั้งคำถามแบบนี้ ต่อมามาดูนักวิชาการนะคะทางด้านกฎหมายคุณคมสันโพคงระบุว่าข้อความนั้นไม่ได้มีการยืนยันถึงข้อเท็จจริง เป็นลักษณะของการตั้งคำถาม แต่เป็นการต่อว่าเลยนะยืนยันว่ายังไงก็ตามเนี่ยเข้าองค์ประกอบของมาตรา 112 อย่างชัดแจ้ง ต่อมามาดูความคิดเห็นของตำรวจนะคะ พันตำรวจโทณัฐพลสุวรรณรงค์และร้อยตำรวจเอกบุรฉัตร ฉัตรประยูรระบุว่าพยานประชาชนที่มาให้ความเห็นนั้น ไม่ได้มาจากการเจาะจงหรือว่าคัดสรรจัดสรรมาแต่อย่างใด ไม่ได้มีการเรียกพยานที่จำเลยได้ร้องขอมาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ หากเราย้อนกลับไปดูในโพสต์เก่าของไม้ระยองนะคะก็คือไม่เห็นความเคลื่อนไหวในประมาณวันที่ 11 มีนาคมนะคะบอกว่าบ้านฉางเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่สำคัญในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดระยองมีประชากรราวๆประมาณ 70,000 คนนะคะบลาบลาบลาทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่าไม้ระยองเนี่ยเป็นนักกิจกรรมก่อนที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง แบบชัดแจ้งนะคะก็คือจะเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือทางด้านสังคมที่บ้านฉางจังหวัดระยองของเขาเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนอะไรด้วยสิทธิอะไรต่างๆทีนี้พอหลังจากวันนั้นนะคะไม้ระยองได้เงียบหายไป และกลับมาอีกครั้งหนึ่งในนามของแอดมินวันที่ 15 มีนาคมแจ้งให้ทราบจากแอดมินโทรศัพท์ของพี่ไม้นั้นตกน้ำสู่ขิตไปแล้วจ้า มีอะไรประสานผ่านเพจได้เลยนะคะแล้วก็ ลงชื่อนะคะไม้ระยองหรือว่าคุณภานุพงษ์จาดนอก ส่วนทางด้านของการพินนะคะหรือว่าปักหมุดเนี่ยก็จะปักหมุดของโพสต์วันที่ 10 มีนาคมบอกว่าชีวิตบนโลกใบใหญ่มักจะเจอเรื่องราวที่หวานฉ่ำและขมขื่นปะปนจนคุณนั้นอาจจะโซเซ ขอให้ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปให้ได้ก็พอแล้วก็เป็นภาพของไม้ระยองนะคะ น่าจะออกมาจากเรือนจำอ่ะเนอะแล้วก็คุณแม่นะก็ได้หอมแก้มไม้ระยองแล้วก็ไม้ระยองก็ ใส่มาสก์นะคะใส่หน้ากากอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยคือมัน มันเข้าข่ายนะถ้าจะมองในตามหลักความจริงแล้วเนี่ยก็มีความน่าจะเป็นไปได้เลยที่น่าจะได้หลบหนีออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมคะว่า โพสต์ครั้งสุดท้ายเนี่ยในวันที่ 11 มีนาคม นะคะแล้วก็ถ้าถอยกลับไปเนี่ยวันที่ 10 มีนาคมซึ่งเป็นโพสต์ที่มี่ได้เล่าให้ฟังว่าเขาปักหมุดนะคะแล้วถ้าถอยกลับไปอีกเนี่ย ไมค์ระยองเนี่ยช่วงหลังๆนี้ก็จะเงียบไปเนาะแล้วก็จะมีการขายของบ้างนะคะเพราะว่า ตัวไม้เนี่ยเขาก็บอกกันเนาะว่าถ้าไม่เคลื่อนไหวไม่ทำมาหากินแล้วจะมีเงินได้ยังไง พอไม่มีเงินขอบริจาคก็โดนด่าอีกเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ขอบริจาคแต่ว่าเขาขายของเพราะฉะนั้นก็ขอได้โปรดอย่าด่ากันเลยแล้วก็หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวขายของนะคะก็หันไป ทำธุรกิจของตัวเองก็คือเปิดร้านนะคะที่บ้านเกิดแล้วก็มีเคลื่อนไหวทางด้านของสังคมอยู่เนืองๆแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือหายไปนะโพสต์บ้างประปรายแล้วก็หายไปเลยแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกนะคะในวันที่15มีนาคมโดยโพสต์ในนามของแอดมินแล้วก็ดักเอาไว้เลยว่าคือโทรศัพท์ตกน้ำนะถ้ามีอะไรก็ติดต่อผ่านแอดมินมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่าจะมีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะออกไปแล้วเพราะว่าในการที่หลบหนีไม่มาศาลเนี่ยพร้อมกับทนายอะไรเงี้ยก็คือน่าจะเป็น อันทราบกันนะว่าเขาคงจะไม่กล้าในการเบี้ยวถูกไหมคะเพราะถ้าเกิดเบี้ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาออกหมายจับนะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยซึ่งถามว่าเข้าใจคือเข้าใจไหมเนี่ยคือมีเข้าใจนะเพราะว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคือตอนนี้ที่ผ่านมาเรารู้เลยว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะมาย้อนสอนนะคะย้อนในคดีเก่าๆนะเมื่อ 3-4 ปีก่อนเพิ่งจะมาเริ่มพิจารณาเพิ่งมาเริ่มตัดสินก็ดังที่เราได้เห็นจากคดีของทนายอานนท์ใช่ไหมคะน่าจะเป็น คนแรกเลยนะคะที่โดนพิพากษา นะก็ประมาณ4 ปีหรือยังไงเนี่ยแหละแล้วหลังจากนั้นเรื่อยมาก็ถูกไล่เช็คบิลแล้วก็มีแนวโน้มว่ายังไงก็ต้องติดคุกเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแกนนำอ่ะเป็นตัวจี๊ดจี๊ดถูกไหมคะเขาก็น่าจะทำให้เกิดความกลัว โดยอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าไม้ระยองก็มองว่าเขาอาจจะไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออาจจะหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ มันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์อ่ะแล้วในเคสเนี้ยถามว่าจริงๆมี่เคยพูดไปแล้วไหมมี่ก็เคยพูดนะมี่พูดแหละว่าใน ตอนนั้นที่คุณเมนูคุณพลอยอะไรได้ออกไปเงี้ยบอกว่าเราเข้าใจ ถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจแต่ว่าคือมันก็ต้องยอมรับไงว่าหลังจากเนี้ย ในการพิจารณาประกันตัวของนักกิจกรรมท่านอื่นๆเนี่ยก็คือคงจะลำบากเลยแหละเพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งสลิ่มเอยเนี่ยเขาก็ตีข่าวนะคะบอกว่าเนี่ยแล้วจะไม่ให้เขา พิพากษาว่าไม่ให้ประกันตัวได้ยังไง คือมองว่ายังไงคุณก็จะหลบหนี แล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่ได้หลบหนี แต่จริงๆแล้วคุณก็หลบหนี อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามี่ไม่ได้ตำหนิทางไมค์ระยอง แต่เรากำลังจะเล่าให้ฟังไงว่าทางสลิ่มเขาก็พูดในทำนองนี้ว่าเห็นไหม เวลาที่คุณไปขอเนี่ย คุณก็บอกว่าคุณไม่หลบหนีหรอกนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าใดๆก็ตามนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาตามข่าวกันต่อนะคะ ว่าสรุปแล้วจะมีข่าวคืบหน้าออกมาอย่างไรบ้างนะคะ ว่าในกรณีของไมค์ระยองเนี่ยเขาหลบหนีหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับฟังข่าวสั้นข่าวด่วนของมี่ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในเคสนี้ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ